บังเกอร์เกมวันนี้พวกเราอยู่กับ DeadSpace นะครับ หลังจากพวกเราไปอัปเดต Minecraft หกจุดศูนย์ มาครับ โอ้โห ชื่อก็สวยเลย อู้นี่นั่นมันพระจันทร์นี่นะ โอ้พวกเราอยู่ในอวกาศ แจ๋ว นี่ครับ โอ้โห ชุดของผมเท่มากครับ เดี๋ยวดูนะครับ คือสูตรนี้ก็ผมอัพไปสูตรสี่ครับ สูตรสี่มันจะดั้งสูงนะครับ ทุเรศทุเรศ แต่มันก็ดีครับ ทุกสูตรนี่เขาจะเพิ่มมาเป็นเศษเหล็กครับ ขอย้ำนะครับ เศษเหล็ก ก็คือใครที่อยากได้เกมอะไรหรือว่าอยากให้พวกเราเล่นเกมนี้ต่อไปถึงจนจบเลยก็ คอมเมนต์มาครับ และอย่าลืมกด Subscribe กับไลค์นะครับ เออ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ อ๋อ นี่ครับ อือหือ พลาสมาซอเฮ้ย ลืมไปพวกเรามีแล้ว พอพวกเราเล่นจบแล้ว ไม่เอา เก็บก่อน อย่างนี้แจ๋ว อุ๊ยอุ๊ยเก็บมือ เก็บเอาไว้ นี่ครับ พวกเราก็เปิดแล้วก็ฟันนะครับ แล้วประตูนี้ก็จะเปิดให้พวกเราครับ เปิดเข้าไปครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราก็ต้องไปทำลายสามอันนะครับ ก็เหมือนที่พวกเราทำกันไปเมื่อกี้ครับ อืม เลื่อนขึ้น อืม เลื่อนขึ้น อืม เลื่อนขึ้น เอาครับ เดี๋ยวพวกเราต้องไปเอาปืนนะครับ เอาปืนที่ผมถืออยู่นะครับ เพราะผมเล่นจบแล้วครับ มันก็เลยมีปืนมาให้ผมแล้ว แต่ยังไงพวกเราก็ต้องไปเก็บครับ เพราะมันเป็นภารกิจ เอ่อ ถ้ามันมีเสียงอะไรนะครับ ขอย้ำนะครับ ถ้ามันมีเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ วิ่งต่อ นี่ครับ สัญลักษณ์แบบนี้คือแบบพวกเราจะสามารถยกของนะครับ ยกของนี่ก็เอาไว้ปาใส่ซอมบี้ เอาให้มันออกจากทาง นี่ครับ plasma cutter ครับ นี่นั่นมัน power node ปืนที่ผมถืออยู่ที่อยู่แล้วผมจะไปเอาปืนมาใหม่ เนี่ย power node นี่ก็มีเอาไว้อัปเกรด เติมพวกชุดเกราะกับอาวุธนะครับ โอเคครับ วิ่งต่อนี่ครับ ยิงเลยครับ นี่ลูกกระสุน ยิง อืม เรียบร้อย เปิดเข้าประตู แล้วเดี๋ยวพวกเราต้องทำลายครับ เออวิธีฆ่า เอ้ย ไม่ใช่ครับ ทางไอ้กล่องพวกนี้นะครับ ก็คือต้องเอน iPad หรือ Apple ของคุณหรือว่า iPhone ของคุณ iPod ของคุณนะครับ เอนเพื่อให้มันคนละด้านกับของกล่องนะครับ มันจะทำลายได้ครับ แต่ถ้าด้านเดียวกันมันจะไม่สามารถทำลายได้ครับ เปิดแล้วครับ ก็วิ่งต่อฉากนี้ก็ยังไม่มีซอมบี้ครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีซอมบี้ครับ ค้าง โอเคครับ <coughs> เล่นต่อครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะมาให้พวกเราเอาเคเนซิสนะครับ ก็คือไอพลังที่ผมดึงของขึ้นมาแล้วล่ะครับ ครับ มันจะอยู่ในกล่องนี้ครับ กระทืบครับ อืม เรียบร้อย เก็บมาครับ แล้วก็ไปเอาละกระสุน เฮ้ย นั่นมันของสำคัญ ลืมไม่ได้นะครับพาวน้องนี่ครับ โอ้พ่อมีสามอันแล้วครับ อัปเกรดให้เยอะเลย <coughs> นี่ก็คือประตูเกียร์นี่มันไม่มีวันเปิดได้นะ แต่มันจะมีประตูแบบ เป็นประตูพวกที่มีของอยู่ข้างในครับ แต่พวกเราต้องใช้ไอ้ power node เนี่ยครับ ที่พวกเราเก็บมานะครับ สไลด์สวิปปั๊บ สไลด์สวิปอ๋ออันนี้ไม่มีให้สไลด์ สวิปมันก็ไม่มีให้สไลด์ สวิปทิ้งประตูเปิดทันทีทิ้งนี่ครับ เดี๋ยวพวกเราจะเจอซอมบี้ครับ พี่ซอมบี้อืมออกมาสิแน่จริงอะออกมาเลยอันนี้ก็ประตูเป็นเกียร์นะครับ ที่ไม่มีวันเปิดได้มาครับเพื่อวิ่งต่อครับ นี่ครับใกล้ถึงซอมบี้แล้ว นั่นมัน power node เดี๋ยวเราต้องเก็บนะครับ โอ้ไอซอมบี้พวกนี้มันจะรูปร่างเหมือนไก่ครับ มันไม่รู้เป็นอะไร มันรูปร่างเหมือนไก่ นี่ครับ เป้าหมายของซอมบี้ที่จะทำให้มันเดินช้าลงนะครับ ยิงที่ขามัน เฮ้ย วิ่งหนีเอ้ย ไม่เอา พวกเราล็อก ยิงมันเลย อืม เรียบร้อย ไปเก็บหลักฐาน นี่ครับ ซอมบี้ตัวนี้น่ากลัวมากครับ ถ้าคุณยิงหัวมัน มันยังจะไม่ตายนะครับ มันจะกลายเป็นซอมบี้หัวขาดแล้วมันก็จะฟันมั่วครับ ซึ่งคุณต้องยิงซ้ำมันไปอีกนัดนี่ครับยิงเท้ากระทืบอุ๊ยขี้เพื่อนอะไรวะเนี่ยส่งมาตอนทำวิดีโอไม่เป็นไรครับกระทืบแบบ วิ่งต่อครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อย เอ้ยลูกกระสุนหมดเชี่ยสวยแล้ว เฮ้ย นี่ใช้ปืนนี้เลยนี่ สุบ อืมเรียบร้อย ครับพวกเราก็เสร็จแล้วนะครับพวกเราวิ่งต่อครับ chapter นี้จะจบโดยการพวกเราขึ้นลิฟต์นะครับ เดี๋ยวพวกเราต้องวิ่งไกลนะครับไปถึงลิฟต์ เฮ้ยเมื่อกี้ซอมบี้เห็นแบบแบบ นี่ครับใกล้ถึงแล้วครับ โอ๊ยลืมเก็บ power node เลยอ่ะลืม เฮ้ยซอมบี้กระโดดออกมาจากท่อดำๆเป็นอะไรมากไหมเนี่ย วิ่งต่อครับ แต่พวกเราจะใกล้ถึงแล้วครับ นี่ครับวิ่งต่อครับ พวกเราขึ้นลิฟต์นะครับ ก็ขอย้ำนะครับใครที่ อยากให้เล่นเกมอะไรหรือว่า เอ่อ ให้เล่นเกมนี้ต่อก็บอกมาได้เลยครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่ก็วันไหนก็ได้ครับเดี๋ยวจะพวกเราจะเล่น chapter สองให้ดูนะครับ ออกครับออกไปถึง main game เลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านแล้ว